อันนี้คือตอนแรกไล่ออกจากกองมรดกไปแล้วนะครับเพราะว่ามันไปมีเมียน้อย
รอละ
แล้วตอนนี้แต่ว่าตอนนี้ให้อภัยแล้ว
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกๆคนทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าเฟรม เก้าสิบ องศากันนี้นะครับผมสำหรับในวันนี้น้องๆก็อาจจะเห็นดูนะครับผมว่าวันนี้เรามาอยู่ที่ไหนครับพี่แพร
อยู่ที่ป่า
วันนี้เราอยู่ที่ป่าครับผมป่านี้ก็คือเอาง่ายๆเลยเป็นที่บ้านพี่แบงค์นะครับทุกคนดูดิเห็นไหมดูดิโคตรโล่งอ่ะกว้างไหม
กว้าง
กว้างมากนะทุกคนนะนี่คือที่พี่แบงค์เดี๋ยวเราจะพาขับไปดูรถเล่นกันก็เอากล้องแล้วซ้อนท้ายเข้าไปเนาะขับไปอะไรแป๊บหนึ่งแล้วก็ทีนี้ตรงนี้นะครับผมนี่นี่วันนี้อาจจะเป็นคลิปชิวๆนะครับผมนี่วันนี้เราจะมาดูสมาชิกใหม่ของเรา <laughs> ไม่สมาชิกไก่หรอกล้อเล่นเอาพี่
ว่าไง
มาทำอะไรเนี่ย
มึงเอามาทำอะไร
เอามาถ่ายคลิป
อ๋อนี่คือที่นาของมึง
ใช่ที่นาของผม
ของกูของกู
อ๋อเหรอของกูเหรอเป็นไงบ้างทำไมทำไมถึงมีที่นาขนาดนี้ได้เนี่ย
คือกูเป็นท่านสุลต่าน คือแต่ก่อนที่กูทำบ่อน้ำมันอยู่ดูไบไง
โอ้โห
ก็เลยมาซื้อที่นาไว้ที่เจ็ดสิบล้านจิกเออ่าเจ็ดสิบล้านเอเคอร์ที่นี่
เยสสามร้อยหกสิบองศาเลยไหม
สามร้อยหกสิบองศาตรงนี้คือของเราหมดเลย
ใช่อันนี้เขาพูดจริงๆนะสามร้อยสิบไอ้สามร้อยหกสิบองศาเนี่ยคือจริงๆเพราะว่าแกพาดูมาแล้ว
ที่นาตรงนี้ประมาณกี่ไร่แม่ ประมาณร้อยกว่าไร่ทั้งหมดที่นี่ ประมาณร้อยกว่าไร่คือของเราหมดเลย
เยสเค
นี่แหละที่มาคำว่าร้อยไร่ใกล้เขาเหลียงซาน
เยสแล้วที่นี่ร้อยไร่ใกล้อะไร
ใกล้เขาเหลียงเรือ
พาม
ไอ้เหี้ยคิดไม่ทัน
เออคิดไม่ทันอีกแล้วก็เดี๋ยววันนี้พี่แบงค์เนี่ยเขาจะทำคลิปอ่าพาเราไปบุกป่าไปไปเอดูโร
ไปขี่รถเลยป่าขี่รถอ่ะ
ไหวหรือเปล่าวันนี้
แล้วเดี๋ยวกูจะทำคลิปคืนนี้ด้วยว่าน้องๆแบบว่าชอบแบบอยากพี่แบงค์ครับเล่าประสบการณ์
ขยำขยำโอ้ยประโย
ชีวิตเรื่องเซ็กให้ฟังหน่อย
อ่าถ้าใครอยากฟังเดี๋ยวดูติดตามช่องพี่เลย
เดี๋ยวกูจะ ใช่เดี๋ยวกูจะบอกทุกช่องเลยเดี๋ยวรวมที่ช่องเดี๋ยวตอนกลางคืนเดี๋ยวเล่าให้
อ่าโอเคได้ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูคนอื่นบ้างนี่
เนี่ย
อันนี้ก็เป็นพวกพาราเมียนะครับผมเอ้าคนนี้เมียใครอ่ะ
เมียกู
เอ้ยโอ้โห
อ๋อเมียเกมเมียเกม
อ๋อเมียเกมเอ้าไอเกมไหนว่าเรานัดกันว่าเราไม่จะไม่เอาเมียมาไม่ใช่เหรอเกม
เอา
เอ้าใครเป็นคนเริ่มเอ้าพี่
ไม่ใช่เมีย
ไม่เป็นไร
แบงค์เริ่มไหมเหรอ
เป็นเด็ก
เป็นเด็กอะไรเด็กนั่งดิ้งเหรอ
เด็กนั่งริง
โอ้ย
เด็กออฟ
เฮ้ยเราไหนสาวเราออฟ
พี่สาวพี่สาว
อันนี้ก็เด็กกูเหมือนกัน
เด็กอะไร
เด็กเลี้ยงดูอยู่ประจำ
เย้
อันนี้ก็เด็ก
เย้ยิ้มได้ปะ เด็กไหน
เนี่ย อันนี้ก็
โอ้เด็กลูกรุ่นเด็กแล้วเด็กอยู่แล้วไอ้เหี้ยเอาน้องเกมว่าไงเนี่ยครับน้องเกม
หัวเราะ
ทำไมหรอ
เฮ้ยมันเปลี่ยนชุดแล้วว่ะมันพร้อมใส่แล้วว่ะทุกคน
มันไม่ค่อยเสี้ยนหรอกไอเนี่ย
ไม่เสี้ยนเลยผมไม่ได้อยากขี่เท่าไหร่หรอก
มาถึงเปลี่ยนกันเลย
ไม่คือพวกกูยังไม่ทันเปลี่ยนเลยมึงเปลี่ยนก่อนแล้วไอ้สัตว์
อ่ะก็อันนี้มีครอบครัวผมนะฮะครอบครัวพี่เกม
อ่า
แล้วก็มีครอบครัวของนนท์นั่นไอหัวทองอ่ะ
อ่า ยักษ์พี่ยักษ์พี่ยักษ์
เอ้ย
หยอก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 
ไอ้ยักษ์มันด่าพ่อมึงอ่ะ
เฮ้ยยังไม่ทันด่าเลย
มันบอกว่าใส่เดียวว่า
ไปไปไปดูพี่ยักษ์กันไป
อ๋อพ่อตาย ยักษ์พ่อตาย
เข้าใจ
ต่อตายแล้วมามานี่ตรงนี้ครับทุกคนนี่อันนี้ก็เป็นบ้านพี่แบงค์นะบ้านแม่นะครับตรงนู้นนะครับเห็นไหมน่าจะเห็นอยู่นะแสงมันอาจจะโล่งจ้าหน่อยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูพี่ยักษ์หน่อยพี่ยักษ์เด็กๆ
ตาย
ครับ
ถามว่าพี่หายหน้าหายตาไปไหนมา
อ๋อพี่เป็นคนดังอยู่ตอนนี้
เย็ด
มึงไม่ดังอะไรบอกเข้าไป ดังอะไร
ดังไฟดิ
ดังไฟ
ดังไฟ
เฮ้ยอะไรพี่กูจะบอกว่า
อะไรกัน
นี่กูเข้ากล้องบ่อยนะ
อ่า
คือกูขอพูดแบบประโยคสั้นๆอย่าตัดสินคนที่ภายนอก
อ่าฮะ อ่า
คุณเห็นพวกเราอยู่ในสถานที่แบบนี้
อ่า
กังๆแบบนี้คุณลองซูมไปตรงนั้นว่ามีรถอะไรจอดอยู่ครับ
เฮ้ย
อ๋อ
เย็ดแม่จี ที อาร์
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยขอบคุณแม่ที่ไว้ใจซื้อ
อ่ะ
ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า ให้ผมขับ โอ้โหจบละ
โอ้ ยจบละ
แค่นี้เองอ่ะนี่ตอนนี้พี่ยักษ์ก็วันนี้จะเป็นพ่อครัวใช่ไหม
ใช่
อันนี้ปิดปิดไว้นะครับทุกคนต้องปิดไว้ไม่ไม่โดนแด้โอ้โหพี่
ไม่มันดำมันดำ
เออใช่มัน
มันดำมันดำเออ
เออเดี๋ยวมันซวยพอเอาไว้อะไรเนี่ยวันนี้พี่จะมาทำเมนูอะไรพี่ชาย
โอ้ย่างย่างหมู
ย่างหมู
ย่างหมูย่างปลาแล้วก็โอ้หลายอย่างเลย
อ๋อ
เฮ้ยน้องๆครับ
อะไร
คือเอาง่ายวันนี้ครับพี่ก็ไม่ได้อาร์ตสมาร์ทด็อกอะไรหรอกไอ้เชี่ยเฟรมเนี่ย
เออ
มันอ่ะเป็นคนที่แบบว่าไม่เคยมาป่าอะไรแบบนี้
ครับ
อืม
แบบเที่ยวภูเขาแบบกางเต็นท์อะไรเงี้ย
เออ
วันนี้เลยพามาลองที่นี่
เออเดี๋ยวลองดู
แล้ว มันมีข้อดีเลยคือเราได้ขับรถวิบากด้วย
ใช่
เราซื้อมาเราต้องขับรถอ่ะ
มีผีไหมเนี่ย
แต่อากาศหนาวมากเลยตรงนี้หนาวหนาวสุดๆเลย
มีโอเค ใช่หรือเปล่า
อากาศหนาวดูดูจากที่
หนาวมาก
หนาวตรงไหนวะไอ้เหี้ยเหงื่อแตกเลยสัตว์
อันนี้คือ อันนี้คือตอนแรกไล่ออกจากกองมรดกไปแล้วนะครับเพราะว่ามันไปมีเมียน้อย
เอาละ มีไหมเนาะ
แล้วตอนนี้แต่ว่าตอนนี้ให้อภัยแล้ว
ไปไปแล้ว
ทางบ้านให้อภัยแล้วก็เลยให้กลับมาเป็นคนดังเหมือนเดิม
อ๋อ
ดังไฟ
ดังไป ประมาณนั้น
โอเคเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวเราไปนะอะไรพี่
เฮ้ยนี่นี่ ก่อนมึงจะพาไปดูนู่นอ่ะ
เออ
มึงอย่าลืมพาไปเซอร์ไพรส์ตรงนู้นด้วยบ้านกลางน้ำสร้างมาประมาณสองล้านบาท
อุ้ยใช่เหรอ
เสาทำด้วยทองคำ
อ๋อ
พาไปดูแล้วกัน
โอเคไปทุกคนเราไปดูกันเลยดีกว่าก็ตอนนี้นะครับนะเราก็อยู่แถวบัญจาบัญจาใครอยากมาเที่ยวบ้านก็มา
มันจ้า
จาหมอมาจะบันจาอะไรมันจา
ฮะ มันจาเออเหมือนกันแหละมันสะกดเหมือนกันแหมสะกดเหมือนกันด้วยโอเคเราเดินไปดูตรงนี้ดีกว่า โอเคทุกคนตอนนี้เราก็จะมาวนดูหน่อยเฮ้ย จี ที อาร์ ว่ะไอ้สัตว์ชนนักทีนี้เฮ้ยน้องเกมมาด้วยว่ะน้องเกมมาเด็กเกมมา นี่นี่น้องเกมน้องเกมอยู่ข้างหลัง เอาว่าไงโคโยตี้โคโยตี้ โคโยตี้นะครับทุกคน อ่าลาลาลา เย็ด ขอคอดิ เย็ดอ๋อนี่ครับทุกคนนี่อันนี้เป็นที่นาของพี่แบงค์นะครับดูน้องๆโอ้โห ไอ้เหี้ย โคตรไกลเลยว่ะ อ้าว รถเป็นไรอ่ะ เฮ้ยจอดก่อนจอดก่อนเย็ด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 ออกตัวโชว์เลยพี่หนึ่งทีดิ ลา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  โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่นาแล้วคือบรรยากาศอะอยากจะพาเขาไปชมข้างในใช่ไหมเกมมันต้องอัดคลิปก็ไปดูได้ที่ช่องพี่แบงค์ช่องไอเกมทำคลิปเปล่าข้างในอะ
อ่าใช่ ขี่วิบากเหรอ
เออ
ถามเลย
ทำก็ไปหาดูได้ตอนนี้ก็อยู่กันอยู่นอกท้องนาเฮ้ยผมว่านะ
ใครมาอีกอะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเจ้าถิ่น
ไอ้เหี้ยแม่งเซียนว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยเจ้าถิ่นมาเจ้าถิ่นมา เอารถรถผมเอาเฮ้ย โดนปล้นรถ
นี่นี่เซียนเซียนกับพี่เนี่ย
ไปแล้วเออเออเออ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย โอเคครับทุกคนก็วันนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับเป็นบรรยากาศแบบชิลๆนะพี่ยักษ์ก็มาเที่ยวกับพวกเราแล้วใช่ไหมมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โอ้ปิด ใช่ เอาเอาบ้างเอาบ้างเอาบ้างเออ เออเออเออ
เอ็งว่าพี่แอกไป
โอ้ แอคดิ
ไอ้สิไปสิ
เอาเฮ้ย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 โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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  โอ้
โอเคครับทุกคนสำหรับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามใครด้วยอย่าลืมติดตามช่องพี่แบงค์ช่องไอเกมด้วยนะครับผมแล้วก็ไอซิฟทำช่องกันเดี๋ยวพี่แบงค์เกมจะทำคลิปวันนี้เอางี้ดีกว่าต้องมีเดิมพัน
เดิมพันอะไร
ต้องมีเดิมพันไม่เดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ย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 ไอ้เหี้ย
เอาใหม่เดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็นเอาละ
เอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยว
โอเคทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย